สนับสนุนโดยจัดจ้าน เข้าถึงเครื่องแกงฉู่ฉี่ ฉู่ฉี่ปลาซาดีนจากสามแม่ครัว
ติ่งข่าวสวัสดีครับ ตอนนี้รัฐบาลฟิตจัดนะฮะจะขึ้นค่าแรงสองรอบนะฮะขึ้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาและจะขึ้นอีกทีเดือนเมษายนนะฮะรัฐมนตรีแรงงานได้บอกเลยว่าอาจจะมีบางพื้นที่นะฮะได้ สี่ร้อย บาทแต่ช้าก่อนไม่ได้ทั้งประเทศนะครับ
ก็จะเป็นของขวัญวันสงกรานต์ไงที่เขาเคยบอกก่อนหน้านี้อะว่าเขาจะให้เมษายนอะให้มันได้แตะสี่ร้อยให้ได้อะค่ะ
ครับคุณก็ดูการเล่นคำกันแล้วกันนะครับคือไปถึง สี่ร้อย จริงแต่ได้แค่บางพื้นที่บางสาขาอาชีพนะฮะไม่ได้ได้ทั่วหน้านะครับเพราะฉะนั้นปลัดกระทรวงแรงงานเนี่ยเขาบอกเลยว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบสูตรคำนวณอัตราค่าจ้างขั้นต่ำใหม่ฮะคำนวณตามรายพื้นที่และรายประเภทกิจการนะฮะโดยพิจารณาจากสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันสภาพเงินเฟ้ออัตราค่าครองชีพค่าใช้จ่ายที่จำเป็นและก็ดูข้อเท็จจริงของเศรษฐกิจนะฮะผู้ประกอบการด้วยนายจ้างด้วยว่าเขาอยู่ได้ไหมก็เลยเห็นชอบว่าน่าจะขึ้นสักสิบจังหวัดที่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวฮะกรุงเทพภูเก็ตชลบุรีเชียงใหม่สุราษฎร์กระบี่สงขลาพังงาประจวบคีรีขันธ์และระยองนะครับแต่ไม่ได้ขึ้นทั้งจังหวัดนะฮะขึ้นเป็นบางอำเภอแม้แต่ชลบุรีเนี่ยขึ้นแค่ตำบลเดียวฮะคือตำบลแสนสุขนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะได้ข้อสรุปทั้งหมดเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการไตรภาคีค่าจ้างวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมและคาดว่าเดือนเมษายนจะประกาศใหม่ได้ในสิบจังหวัดในบางพื้นที่ในสิบจังหวัดนั่นแหละครับ
ย่อยลงมาแล้วก็ย่อยลงมาอีกแต่เอาล่ะมันก็คือขึ้นมาเนี่ยหวังว่าครั้งนี้จะซื้อไข่ได้แล้วนะพี่เพราะครั้งที่แล้วนายกบอกขึ้นมาแค่นี้ไข่ฟองนึงยังซื้อไม่ได้เลย
ครับ เพื่อสร้างความเข้าใจในเรื่องค่าแรงขั้นต่ำในปัจจุบันนะฮะจังหวัดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยได้ค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่สามร้อยสามสิบ บาทนะฮะและสูงสุดคือที่จังหวัดภูเก็ตได้ค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะฮะอันนี้คือปัจจุบันนี้ตอนเป็นข่าวเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยนะฮะค่าแรงเพิ่มขึ้นสองบาทในนายกถึงกับโอดเลยนะครับว่าโอ้โหซื้อไข่ฟองหนึ่งยังไม่ได้เลยถ้าเสนอมาอย่างนี้ผมก็ปัดตกและสุดท้ายเป็นไงฮะก็ผ่านแล้วก็ประกาศใช้นะครับพอปรับรอบสองก็ให้แค่สิบจังหวัดที่ผมบอกมาเท่านั้นเองนะครับส่วนจังหวัดที่เหลือยังใช้อัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่ประกาศรอบแรกไปนะครับคุณเห็นไหมฮะว่าขึ้นสิบจังหวัดและในสิบจังหวัดนั้นไม่ได้ขึ้นทุกพื้นที่หรอกครับ
ซึ่งเรื่องค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทเนี่ยนะหลายคนบอกโอ้ยทำไม่ได้หรอกทำไม่ได้หรอกก็มีทางรัฐมนตรีบอกอย่าอย่าเพิ่งปรามาสพออันนี้ชี้แจงออกมาหลายคนบอกเอาจะไม่ให้ปรามาสได้ยังไงก็ขึ้นแค่บางพื้นที่เองอะ
ก็เขาใช้คำว่าสี่ร้อยฮะว่าถ้าแตะถึงสี่ร้อยก็แสดงว่าเขาประสบความสำเร็จแล้วแต่เขาไม่ได้มีวงเล็บไว้นี่ฮะว่าต้องขึ้นทุกจังหวัดทุกอาชีพนะฮะเพราะฉะนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็บอกว่าก็ทำได้แล้วอ่ะอย่าเพิ่งปรามาสเดี๋ยวก็ทำสุดความสามารถ ก็จะปรับเพิ่มบางสาขาอาชีพเราจะได้เห็น สี่ร้อย บาทแน่นะฮะเพราะว่าการขึ้นแต่ละครั้งเนี่ยต้องคำนึงถึง เอส เอ็ม อี ด้วยเขาจ้างงานอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะไปปรับค่าจ้างปุบปรับขึ้นมาเนี่ยเขาล้มหายตายจากจะทำยังไงฮะแต่ปีนี้เห็นแน่ค่าจ้าง สี่ร้อย บาทนะฮะบางสาขาอาชีพและเชื่อเหลือเกินว่าปี เจ็ดสิบ จะได้เห็นค่าจ้างขั้นต่ำ หกร้อย บาทแน่นอนแต่ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกสาขาอาชีพแต่ได้เฉพาะบางอาชีพเท่านั้นนะฮะ
งั้นเดี๋ยวขอทวนความจำนิดนึงเผื่อหลงลืมอะไรไปตอนหาเสียงหาว่าไงนะคะพี่ติ่ง
ตอนหาเสียงบอกว่า หกร้อย บาททั่วหน้านะฮะในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะฮะนี่แถลงในสภาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะตอนหาเสียงบอกอย่างนี้แต่เวลาทำจริงกลับบอกอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าผิดปกนะฮะ
อ่ะแต่ทีนี้เรื่องของค่าแรงเนี่ยเอาจริงๆรู้สึกก่อนหน้าที่จะมีการประชุมของกระทรวงแรงงานเนี่ยทางกลุ่มคนที่เขาใช้แรงงานเนี่ยเขามาเรียกร้องมากกว่าสี่ร้อยบาทอีกนะ
ครับเขาบอกว่าค่าแรงที่พออยู่ได้และดูแลครอบครัวได้อย่างน้อยเมียกับลูกสักสามคนเนี่ยนะมันควรจะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทนะฮะและอยากให้มันเป็นทั้งประเทศทั่วกันนะฮะและกำหนดให้เป็นค่าจ้างแลกข้าวด้วยที่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทเพราะอะไรฮะไข่ฟองเท่าไหร่แล้วครับก๋วยเตี๋ยวตอนนี้ห้าสิบบาทยังหากินยากเลยนะหกสิบบาทแล้วค่าชงค่าเช่าค่าไฟค่าน้ำแพงทั้งหมดเลยนะฮะแต่ค่าแรงนั้นขึ้นทีละกระดึบกระดึบเหมือนหนอนนะฮะแต่ไอ้พวกค่าไฟค่าน้ำนี่ขึ้นพรวดพราดอย่างกับม้าม้าศึกเลยนะฮะเสมอต้นเสมอปลายก็คือแพงอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
อ่ะทีนี้พอมีการประชุมออกมาแบบนี้แล้วแต่ละฝ่ายเขาว่ายังไงบ้างอะพี่เพราะว่าการจะขึ้นค่าแรงทีเขาไม่ใช่ว่ามีคนคนเดียวฟันธงได้นะ
ฟังฝ่ายนายจ้างที่อยู่ในไตรภาคีก่อนนะฮะเขาไม่ค่อย happy หรอกฮะว่าขึ้นปีละสองครั้งปกติเนี่ยขึ้นแค่ปีละครั้งนะยกเว้นมีเหตุการณ์รุนแรงหรือมีเงินเฟ้อเกินร้อยละห้าเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นมันมีเหตุมีผลให้ปรับเขาก็พร้อมจะยอมรับได้นะครับแต่ลูกจ้างเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ฮะพิจารณาค่าจ้างวันนี้คิดว่าก็เป็นธรรมแล้วกระทรวงแรงงานสำรวจตัวแปรค่าจ้างแต่ละจังหวัดแล้วว่ามันไม่เท่ากันนะความแตกต่างแต่ละสาขาอาชีพนะฮะอย่างชลบุรีเขาบอกมีทั้งอุตสาหกรรมและแหล่งท่องเที่ยวก็มีการคำนวณค่าจ้างซึ่งต่างกันออกไปนะฮะส่วนรัฐมนตรีเนี่ยมั่นใจว่าเดือนเมษายนนี้มีข่าวดีแน่นอนสงกรานต์ปีนี้ได้เห็นแน่ในบางสาขานี่ก็พูดแผ่นเสียงตกร่องอีกเหมือนเดิมฮะสี่ร้อยบาทนะครับแต่บางสาขาบางพื้นที่อะ
อ่ะทีนี้เนี่ยฝ่ายค้านเขาก็มีการอภิปรายนะพี่เราเขาก็ลักษณะเหมือนตรวจการบ้านอะ checklist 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 เขาบอกเอาจริงๆไอ้ของที่เคยพูดไว้เนี่ยยังไม่ได้แต่ว่าเออของที่ไม่ได้พูดไว้ได้แถมมาฟรีค่ะพี่
ฮะคุณชัยชนะเดชเดโชนะฮะสสประชาธิปัตย์และเป็นรองหัวหน้าพรรคเขาบอกว่าดิจิตอลวอลเล็ตในเก้าเดือนที่ผ่านมาปราศรัยทุกจังหวัดว่าจะแจกให้กับประชาชนอายุสิบหกปีและจะไม่กู้ จากวันนั้นถึงวันนี้นายกก็ยังอยู่กับที่นะครับหรือค่าแรงบอกหกร้อยบาทนะจะประกาศให้กระทรวงแรงงานทำได้สูงสุดไม่เกินสี่ร้อยบาทก่อนและครบสี่ปีจะได้หกร้อยตอนนี้เป็นยังไงฮะเงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน ตอนนี้ทำไปถึงไหนแล้วเขาบอกว่าสิ่งที่ประกาศว่าจะทำนั้นทำไม่ได้แต่สิ่งที่ไม่ประกาศเนี่ยทำได้นี่ผมใช้คำพูดของสสประชาธิปัตย์นะเช่นคุณทักษิณออกจากคุกแล้วเช่นยาบ้าห้าเม็ดอย่างนี้นะทำไมอย่างเงี้ยทำได้ง่ายทำได้เร็วเหลือเกินครับ